สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าภูมิใจไทยย้ำไม่เอานายกจากพรรคที่ให้แก้ยกเลิกมาตรา 112 อนุทินย้ำภูมิใจไทย ยึดแถลงการพรรคไม่หนุนนายกที่มีนโยบายในการแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ส่วนโหวตประธานสภาให้ใคร ขอหารือก่อนประชุมสภาเช้าวันที่ 4 กรกฎาคม เมื่อเวลา 11:20 น.วันที่ 30 มิถุนายน 2566 ณ ที่ทำการพรรคภูมิใจไทย นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนของพรรคภูมิใจไทยในการโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ว่า พรรคภูมิใจไทย คงไม่ได้เสนอชื่อบุคคลเป็นประธานสภาเพราะฉะนั้นไม่ได้มีความลำบากใจอะไรมากนักเรานั้นขอดูแคนดิเดตของแต่ละพรรคที่จะเสนอมาหลังจากนั้นจะหารือกันภายในพรรคที่รัฐสภาก่อนเริ่มการประชุม เมื่อถามว่าขณะนี้พรรคก้าวไกลได้เสนอชื่อของนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกเป็นประธานสภาและพรรคก้าวไกลมีจุดยืนในเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 พรรคภูมิใจไทยจะมีความชัดเจนที่จะไม่โหวตให้กับนายปฏิพัฒน์หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยนั้น เป็นไปตามการแถลงการเมื่อ 17 พฤษภาคม 2566 เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าขณะนี้มีใครขอเสียงพรรคภูมิใจไทยให้ช่วยสนับสนุนเป็นประธานสภาหรือไม่อนุทินกล่าวว่าไม่มีเลขากกต.ชี้คดีหุ้นพิธาต้องพิจารณารอบคอบอุบยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความสถานะก่อนโหวตนายกรัฐมนตรี เมื่อ 29 มิถุนายนที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นหลักสี่นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อ ในฐานะหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลว่าเรื่องนี้มีความซับซ้อนโดยเฉพาะตัวกฎหมายเนื่องจากมีพื้นฐานมาจากคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครสสแต่เมื่อมาปรับใช้กับเหตุการณ์สามารถดำเนินการได้หลายวิธีเงื่อนไขแรกห่วงเวลาก่อนการเลือกตั้งคือการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครสสตามกระบวนการจะต้องส่งให้ศาลฎีกาพิจารณาโดยจะเชิญผู้สมัครมาชี้แจงหรือไม่มาชี้แจงก็ได้ซึ่งมี 37 คดีที่ศาลได้วินิจฉัยแล้วเงื่อนไขที่ 2 หลังการเลือกตั้งกรณีที่เห็นว่าผู้สมัครไม่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามจะดำเนินการตามมาตรา 151 ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ซึ่งเป็นการดำเนินคดีอาญาจะต้องแจ้งให้ผู้ถูกกล่าวหาเข้ามาชี้แจงโดยการดำเนินการจะต้องดูเอกสารหลักฐานอย่างครบถ้วนปราศจากข้อสงสัย แล้วดูเจตนาประกอบด้วยส่วนเงื่อนไขหลังประกาศรับรองผลการเลือกตั้งวิธีการคือตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งกรณีนี้จะเชิญผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามเป็นสส มาชี้แจงหรือไม่ก็ได้หากกกต.มีหลักฐานหรือเห็นเป็นความปรากฏซึ่งในชั้นนี้ผู้ที่สามารถวินิจฉัยได้คือศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่กกต.นายแสวงกล่าวว่าส่วนจะมีการเชิญนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาชี้แจงหรือไม่นั้นเป็นอำนาจของคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนที่กกต.ตั้งขึ้นว่าจะพิจารณาให้มาชี้แจงให้ข้อมูลหรือไม่แต่ถ้าดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ซึ่งเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะเชิญหรือไม่เชิญก็ได้ หากมีหลักฐานเพียงพอที่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญความคืบหน้าวิษณุเชื่อเลือกประธานสภาไม่มีปัญหาคาดไม่เกิน 12 กรกฎาคมแต่โหวตนายกยืดเยื้อได้ 29 มิถุนายน 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าตามกฎหมายต้องเลือกให้ได้ภายใน 10 วันหรือประมาณวันที่ 12 กรกฎาคมหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดประชุมรัฐสภาในวันที่ 3 กรกฎาคมซึ่งไม่เคยที่จะเลือกประธานสภาไม่ได้เพราะใช้เสียงข้างมากของสภาต่างกับการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ต้องใช้เสียงเกิน 376 จาก 2 สภาซึ่งหากไม่สามารถเลือกนายกได้ จะเป็นหน้าที่ของประธานสภาเป็นผู้กำหนดโดยไม่มีกรอบเวลาขึ้นอยู่กับนัดหมายและการตัดสินใจของประธานสภานายวิษณุกล่าวถึงขั้นตอนการเสนอรายชื่อในการเลือกประธานสภาว่าเสนอรายชื่อขึ้นมาพร้อมกันได้หลายคนเช่นพรรคที่ 1 เสนอพรรคที่ 2 เสนอพรรคที่ 3 เสนอก็ได้แต่ต้องเป็นในคราวเดียวกันและตัดสินด้วยเสียงโหวตใครได้เสียงข้างมากก็ได้ตำแหน่งประธานสภาดังนั้นโอกาสที่จะเลือกประธานสภาไม่ได้ แทบจะไม่เกิดขึ้นเมื่อถามว่าหากไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้การทำหน้าที่รัฐบาลรักษาการ ยาวนานจะมีผลกระทบอะไรบ้างนายวิษณุกล่าวว่า ประชาชนอยากได้รัฐบาลอยากเห็นความชัดเจนการเป็นรัฐบาลรักษาการมีหลายอย่างที่ไม่สามารถดำเนินการได้โดยเฉพาะการใช้งบกลางที่มีจำกัดที่สำคัญนั้นงบประมาณออกช้าหากได้รัฐบาลเร็วก็แถลงนโยบายและเสนอกฎหมายได้เร็วความคืบหน้าจีรพรโพสต์ยืนยันเพื่อไทยยกมือให้พิธาเป็นนายกลั่นต้องจับมือกันให้แน่น นางสาวจิรพรสินธุไพรสส101พรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความผ่านทางเพจจิรพรสินธุไพร พรรคเพื่อไทยยืนยันยกมือให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีและสนับสนุนพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลเช่นเดิม การหารือเรื่องของตำแหน่งประธานสภาและตำแหน่งอื่นๆรวมถึงการถกเถียงเรื่องของนโยบายที่แตกต่างกันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในพรรคร่วมที่ต้องทำงานด้วยกันแค่สุดท้ายจับมือกันให้มั่นเพื่อจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้ พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลได้พูดคุยวางแผนวางแนวทางในการบริหารประเทศร่วมกัน โดยเฉพาะด้านของเศรษฐกิจเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่ลำบากมา 9 ปีภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมและเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยเป็นคลิปการประชุมร่วมกันระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลซึ่งทางพรรคเพื่อไทยประกอบไปด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริย์เดช ประธานคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจและประธานคณะกรรมการนโยบายพรรคเพื่อไทยขณะที่ตัวแทนจากพรรคก้าวไกลมีนายพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์นางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคและทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลเข้าร่วมความคืบหน้านิพิฏฐ์ฟันธงพิธาอดนั่งเก้าอี้นายกโยนผ้าให้เพื่อไทยก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงกล่าวว่าสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันนั้นพรรคก้าวไกลไม่สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพราะไม่สามารถได้เสียงสนับสนุนถึง376เสียงโหวตครั้งที่1นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ผ่านโหวตครั้งที่2นายพิธาไม่ผ่านสุดท้ายพรรคก้าวไกลจำนน ต้องยอมโยนผ้าให้กับพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เมื่อถามว่าจะมีเหตุการณ์ลงถนนหรือไม่นายนิพิฏฐ์กล่าวว่าสถานการณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นฝ่ายตรงข้ามจะลงถนนเช่นกันเกิดความวุ่นวายภายในประเทศอาจจะกลับไปหาวังวนจุดเริ่มต้นเดิม นายนิพิฏฐ์ยังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุเมื่อสถานการณ์สุกงอมพรรคเพื่อไทยก็เสนอบุคคลชิงตำแหน่งประธานสภาข่าวนี้เท่ากับผลักพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านในทันทีความคืบหน้าสันทนะแค้นพิธาก้าวไกลไม่เอาผิดชูวิทย์ลั่นไม่ได้เป็นนายกแน่ ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายสันทนะประยูรรัตน์สมาชิกพรรคก้าวไกลเข้าให้ถ้อยคำต่อกกต.ตามหนังสือเชิญจากกรณีเมื่อ 20 มิถุนายนได้ยื่นร้องให้ตรวจสอบพฤติกรรมของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลที่ปล่อยให้นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคหรือผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลเข้ามาทำร้ายร่างกายของตนเองซึ่งเป็นสมาชิกพรรคและให้นายชูวิทย์ร่วมเวทีปราศัยหาเสียงโจมตีพรรคการเมืองพรรคอื่น ซึ่งอาจจะเป็นเหตุทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม ขัดมาตรา 22 พรบว่าด้วยพรรคการเมือง นายสันทนะกล่าวว่าตนกับนายชูวิทย์มีปัญหาส่วนตัวกันอย่างที่สังคมรับทราบเมื่อจะมีการเลือกตั้งตนอยากเห็นบ้านเมืองเกิดความเปลี่ยนแปลงจึงมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลแต่ตนกับนายชูวิทย์ก็มีปัญหากันอย่างที่สังคมรับรู้โดยก่อนการเลือกตั้งนั้นนายชูวิทย์ได้มีการเข้าไปที่พรรคก้าวไกลพูดคุยกับนายพิธาและกรรมการบริหารพรรคหลายครั้งซึ่งเมื่อพบเจอตนก็จะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนายสันทนะกล่าวอีกว่า โดยนายชูวิทย์พยายามที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายตนมีการขว้างถ้วยใส่ตนซึ่งตนนั้นก็ได้ทำหนังสือถึงหัวหน้าพรรคเมื่อ 29 พฤษภาคมตามที่ข้อบังคับพรรคนั้นกำหนดไว้ เพื่อให้มีการดำเนินการเอาผิดกับนายชูวิทย์และกรรมการบริหารพรรคบางคนที่รู้เห็นนัดแนะกับนายชูวิทย์ก่อนที่จะเดินทางมาแต่ปรากฏว่าทางพรรคไม่ได้ดำเนินการใดๆขณะเดียวกันก็ยังพบว่าก่อนการเลือกตั้งนายชูวิทย์นั้นมีการนัดหมายนัดพบกับนายพิธาเพื่อช่วยหาเสียงในหลายสถานที่ นายสันทนะยังกล่าวอีกว่า โดยนายชูวิทย์ได้อาศัยกระแสของพรรคก้าวไกลกล่าวปราศัยโจมตีพรรคการเมืองอื่นในเรื่องของการร่วมรัฐบาลซึ่งตนได้มีหนังสือสอบถามไปยังกกต.และได้รับการยืนยันว่านายชูวิทย์ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลหรือได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลจึงเห็นว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายการเลือกตั้งส่วนตัวเชื่อว่านายพิธาทราบดีว่านายชูวิทย์นั้นเป็นบุคคลภายนอกไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคแต่กลับปล่อยปละละเลยหรือสมยอมให้นายชูวิทย์มาใช้พื้นที่มาใช้ชื่อของพรรคก้าวไกลไปปราศัยโจมตีทำให้พรรคการเมืองอื่นเสียหายจึงเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้ยุ่งยากเป็นความปรากฏต่อสังคมและสื่อ ไม่ต้องไปตรวจสอบหรือ รอหลักฐานอื่นๆเหมือนกรณีที่นายพิธาถือหุ้นไอทีวีหรือค้ำประกันให้บริษัทครอบครัวกว่า 400 ล้านบาทขายที่ดินมรดก 6.5 ล้านบาท ที่ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงจนกว่าความจริงจะปรากฏนายสันทนะกล่าว